ท่าสาธารณนพุทธบริษัททั้งหลายมาตอนนี้ไม่ใช่ตอนทุดดงเป็นการเดินลงไปเดินเที่ยวเมื่อปีพศ2400ขอโทษเมื่อปีพศ2502ตอนนั้นมาพักอยู่ที่วัดชินโนรสพักฟื้นจากไข้ป่วยไข้ไม่สบายที่กรมแพทย์ทหารเรือยอยู่สองปี แล้วก็มีญาติโยมที่นั่นเขาชวนไปทอดกระถินที่วัด้องเขียดอำเภอบางแพรและชมแพรอยู่ปลายเขตแดงของจังหวัดขอนแก่นทางไปก็ลำบากมากก็มีต๊ะหมู่ทองไป <c oughs> มีระฆังไปเป็นของแปลกองเจะของถิน่นว่าที่นั่นก็ไม่เคยมี <c oughs> ที่นั่นก็ใช้ไม้ขุดแล้วก็ เอาเลื่ยโจกตรงกลางตรงข้างๆตีแทนระครังในเมื่อนำระครังทองเหลืองไปเขาแปลกใจมันสวยสนงานก็แห่กันโต๊ะโม่ก็แห่กันโครงวามว่าถ้ากระถินเสร็จจะวาดกระทาบ้านก็าชวนเวลานั้นมีพระติดตามไปประมาณทักสี่ห้าองค์้วยคันเวลาก,ก็ชวนไปเที่ยวครูเขาผูกกระดึง คามูเขาพูดกันดึงนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเขาบอกว่าในสมัยก่อนถ้าวัน,นดีคือดีไปง่ายๆจะได้ยินเสียงคล้องจะมีคนทอหกูกมีคนปัดข้าวมีคนตำข้าวซ้ำข้าวผลยอดขวกเขา <c oughs> นี่เป็นเรื่องราวเก่าๆที่บรรดาญาติโยมเก่า,าเาล่าให้ฟังว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก่อนหน้าจะทีต่อมาจะไป ก็มีพระที่มีความสําคัญหนึ่งที่อาจารย์สาราญไปอยู่ที่ยอดเขาพกูกระดึงสามปีเวลาปีนธรรมาจะอาจจะจาไม่แม่นนะเจอมั่นใจว่าสามปีเมื่อขึ้นถึงเปื่อขึ้นจากทางเดินไปแล้วก็ต้องเดินไปจากที่ที่ที่ขึ้นยอดเขาได้ไปไปกิโลเมตรจริงจิถึงที่อาจารย์สำรานอยู่ ท่านอยู่ที่นั่นถ้าไม่มีมอข้าวไม่มีอาหารทั้งหมดแล้วก็ไม่เคยเก็บผลไม้กินท่านอยู่ด้วยหน้าธรรมปริติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าญาติโยมุทธบริษัทน์นำอาหารไปตวายท่านก็รับท่านก็ฉันถ้าไม่มีใครนำอาหารตวายท่านก็ไม่ฉันหรือว <c oughs> ่าญา่าน้อยถึงอาจจะฉันอาหารเทวดาเพราะมีบาท รว่งความเวลาไม่นานเองพระที่มีความต้องคารก็มีอยู่ที่พวเขาผู้กระดึงนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากมันเขาเล่าความเป็นมาของเขาผู้กระดึงอาตมาก็ชวนคณะไปไปด้วยกันก็มีเจ้าของถิ่นไปด้วยรวมแล้วทั้งหมดประมาณสามสิบมีพระที่วัดหนองเขียดต,ตามไปทั้งหมดประมาณสิบองค์นี่ครวาิด้วยรวมแล้วสามสิบคน เมื่อไปถึงนั่งรถจนนั่งรถสองแถวไปถึงที่สีฐานใกล้ๆผุกดึงจบเพนลงไปที่โรงสีเข้าพาเข้าไปในโรงสีเจ้าของโรงสีก็เลี้ยงเลี้ยงทั้งพระเลี้ยงทั้งคนโรงสีน้็นโรงใหญ่มากมีความกว้างประมาณทักยี่สิบเมตรยาวประมาณสี่สิบเมตรรงทั้งสี แคมีไม้กระดานหนานิ้วครึ่งหน้าแปดยาวสีวากองอยู่กองใหญ่มากเครื่อง,องสีก็เป็นเครื่องเล็กๆคือเครื่องสีสมัยแรกเครื่องย่อมๆที่สีแกรบแกรบเป็นรำปรากฏเจ้าของที่เป็นสามีเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าพัญญาเป็นคนขอนแก่น,นเมื่อจะมาไปมองเห็นองศีเข้าเห็นไม้เข้า เห้นเครื่องต่างๆเห็นโรงสีกับไม้ก็ถามว่าโรงสีนี่สร้างสักสองหมื่นได้ไหมเราถามอย่าราคาถูกที่สุดพ้าบ้านเราเราสร้างไม่ได้ย,ยายพัญญาเกี่อหัวเราเอาเงินมาสองหมื่นเยอะค่ะไม่ถึงหรอกทั้งหมดที่สร้างสามพันกว่าตกใจให้สามพันกว่าน้รวมไม้ที่กองด้วย แค่ไม้ที่กองถ้าเป็นบ้านเราเวลานั้นก็ไหลหมื่นบาททําว่าว่าไม้ที่ในราคาถูกหรือที่นั่นเป็นดงตงึงรังที่วัดน้องเขียกก็เป็นดงตึงรังทั้งหมดแต่ที่นี่ไปเที่ยวเราไม่มีแล้วมันเป็นดงตึงรังหนาทึบเต็มไปหมดท,ทั่วบริเวณแต่ว่าตอนหลังนี้ไปเมืเมเสี่ห้าปีที่แล้วมาไม่เหลือเลยสต้น <c oughs> ถขาบอกว่าถ้าหากว่าเขาด้วยใหในป่าเราไปเอาเองหน้ากว้างแปดนิ้วหนาน,นิ้วครึ่งยาวสี่วาเราไปเอาเองเขาแผ่นละสี่บาทถ้าให้เขามาส่งที่บ้านเข้าแผ่นละห้าบาทคือเพิ่มเพิ่มค่าของค่าคนอีกหนึ่งบาทเจะของสีบอกว่าเรามีสตาตคงก็ซื้อไว้ซื้อไว้แบบตนเองเผื่อว่าจะมีโอกาสขายได้กำไรได้บ้าง มื่อฉันอาหารเสร็จคุยงเสร็จวลาหลังจากเที่ยงก็นั่งรถต่อไปที่เช erm ิงเขาโบกระดึงเดินขึ้นไปที่แรกพอที่สถานที่ประมาณทักสองร้อยเมตรขึ้นนะแต่ก่อนที่จะขึ้นพวชาวบ้านบอกว่าไปดูไปดูต้นตะไคร้ยั่ครับทางตะไคร้ที่ไหนตะไคร้ไปดูทำไมาที่บ้านฉันก็มีเยอะแตบแ่บอกไม่เหมือนกันบอกไม่เหมือนกันเกล้าลู่ทุกคนก็ต้องไปดูแก okay. ปากลเป็นไม้แก่นโอบแล้วทั้งสองโอบต้นใหญ่มากเพราก็ฉีดเปลือดดูมันชนมันตะไครธรรมดาธรรมดาเราแต่ชนมากกว่าก็บอกว่าถ้าชาวบ้านต้องการตะไคร้าเอาเปลือกไมท้ที่ไปใช้แทนตะไคร้ต้นลเล็ก <c oughs> หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปมาเดินขึ้นพระก็บอกว่าอยากอยากน้ําอาตมาก็ใช้วิธีโกหก ก็ประเดี๋ยวก็มีจะเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเจอต้นมะขามป้อมอีกสักครู่หนึ่งถึงต้องะครับวถึงลายขนข้างบนเขาว้างิงไม่เคยไปเลยพูดส่งเด็กไปออกจากนี้ขึ้นไปจะมีลายกว้างบริเวณน,น,นั้นมีลายกว้างอยู่จะมีต้นมะขามป้อมมากยังมีลูกของมะขามป้อมตกเกลื่อนแล้วกินมะขามป้อมๆกันถ้ายัมงมีกล้วยไม้สวยๆไอ้ที่พูดจะไม่จริงไม่รู้เรื่องโกหกพระ พอขึ้นไปถึงจริงๆนะบันปรากฏมมีจริงๆลูกมังค์ป้อมเกลื่อนเดินเหยียบเลยทั้งขั้นเดินเหยียบไม่ใช่เดี๋ก้าวไปเหยียบลูกน้นบ้างลูกนี้บ้างไม่ใช่วางเกลื่อนเต็มเต็มพื้นที่ปล้ใยไม้ก็สวยฉสนสวยมีเดาสวยๆมากพระก็ฉันมันงค์ป้อมเพราบอกว่ามีมังค์ป้อมก,ก็มีน้ำลายมีแรงเดินไปพอขึ้นถึงลานนั่นก็พักกันชั่วคราวนั่งกินมันงค์ป้อมบ้างคุยกันบ้าง หลังจากนั้นเดินไปสักครู่หนึ่งพระบอกว่าอยากน้ำไอ้ในใจก็นเอาก็อกต่อไปก็แล้วกันว่าต่อไปข้างหน้าจะมีซ้ำเขาที่เขียนว่าซ้ำซ้ำซ้ำซ้คือบ่อน้ํามันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้พูดมันส่งไปแบบนั้นเน่ยถ้าเขาเขียนว่าซ้ำที่ไหนให้ไปทางลูกศรชี้จะมีบ่อน้ํา ขึ้นไปสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวพบซ้ําที่หนึ่งเอาเขแล้วชักดีใจเออพอผลการโกหกของเรานี่มีผลก็เดินไปตามลูกสวนชี้ก็พบน้ําใสไหลยเย็นนันจะย่อยเขาลงมาถ้าก็ดื่มไว้ก็ติดก,ก็ไม่มีไปก็บอกก็ไม่มีไปเพราะไม่รู้เขาสูงขนาดไหน ต่อไป้็พบซ้นที่สองที่สามท่สี่ต้องเดินกันห้าชั่วโมงครึ่งจึงถึงยอดพอถึงใกล้ยอดเขามีบันไดขึ้นไปสักสิบขั้นขึ้นไม่ไหวอาตมากับผมสัมผาสม่าน,น,น้องเขียดต,ต่างคนต่างแก่อาตมาเน่าป่วยด้วย <c oughs> นั่งทั้งหมดก็ขึ้นไปแล้พวกนี่มันขึ้นมารับนี่มันขึ้นมารับพอขึ้นไม่ไหวจริงๆหมดแรง เวลาหยิบนาฬิกาโดยเห็นเวลาห้าโมงเศษ็ก็นึกใปใจว่านึกไปใจอนะว่าที่นี่ถ้ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงถ้ามีเทพเจ้าทั้งหลายที่มีฤทธิ์ขอให้ช่วยส่งเขาให้มีแรงขึ้นให้ได้ด้วยแล้วพาเดินด้วยเพียงเท่านั้นนะทั้งสองกลงก็มีกําลังขึ้นยอดเขาได้แล้วก็เดินไปประมาณสี่กิโลเมตรทางตรง บอกเขาบอกว่าถ้าทางตรงนี้จะพบจาอนอดาตโกอีกถ้าถามว่ารู้เรื่องก็บอกโกหกเหมือนกันเดาวมันส่งเดชไปก็เป็นความยีนประมาณสี่กิโลเมตรก็เจสอสารนอดาตสระเล็กๆน้ําเต็มสระใสมากเย็ยนมากพวกที่นั่นก็บอกว่าที่นี่มีเตา่าเนี่ยหาเตา่าแต่เขาบอกทำเน้หาทำไมาเตา่าพเต่าที่นี่เหมือนที่อื่น คอมันเข้ากระดองไม่ได้มันมีหางแล้วก็จะร้องเหมือนแมวหาไปหามาแล้วปกจะคพบเต่าตัวหนึ่งตัวเล็กๆจะขึ้นมาแะร้องเหมือนแมวขึ้นมาท่าทางจะท่าตามแต่ความครัวเขาเลยให้เขาวางวมือรูปๆได้บอกพูดดังๆว่าผลบุญใดที่ฉันทําแล้วตั้งแต่ต้นจนตั้งถึงปัจจุบันถ้าผลผลบุญนี้จะเพิ่มมีประโยชน์กับความสุขสันเพียงใด ขอ,อเธอจงมโนนาให้คุณพ่มพุดมีความปลอดภัยมีความดมสมบูรณ์ให้อยู่ตลอดอายุขัยของเธอให้เธอมีความสุขตลอดเธ <t ell> อเงันหน้าดู <t ell> เราแมวแมวแมวเหมอนหมวมวันก็รู้เรื่อง้าเดินเถอะประเดี๋ยวน,นยังจะเต่าก็เดินตามไปไหนมันก็เดินตามพอจะเดินออกจากที่นั่นมันก็เดินตามพวกเต่าไปไม่ได้ฉันจะไปใกล แกบอกว่าจะไปส่งแกลองแมวแมวม,มึนแมวกัเดาเอาว่าแกบอกจะไปส่งบอก่าไปเลยเธอเดินช้ากลับที่เดินก็แล้วกันแลวจับมาว่าที่เดิมอเอาฉันลานะอยู่ให้สเป็นสกนะหลังนั้นก็ข่เป็นวันมาเข้าบูชาพอดีแขอโทษไม่ใช่มาเข้าบูชาเป็นวันเป็นวันกลางเดือนสิบสองพองดีเห็นพระจันทร์ใกล้มากแต่ว่าจีวรเริ่มเปียกน้ำค้างลง ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนไอ้ความงูก่อนที่ไปไม่ได้ถามเขาว่าเสาเขาเขาสูงขนาดไหนคิดว่าเขเป็นเขาธรมาธรมดาธรรมดาทีินีมันสูงตั้งหนึ่งกิโลเมตรต้องเดินอย่างเก่งคนเก่งๆก็ต้องถึงห้าชั่วโมงพวกเราไปห้าชั่วโมงครึ่ง <c oughs> พอเดินไปชั่วขาดหนึ่ง เสียงเสียงเต่าก่อนจะไปเต่าเสียงเต่าแล้วแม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 วแล่วตีความหมายว่าให้เดินตรงบนด้านทิศเหนือเดาภาษาเต่านะพอจริงนี่ไม่รู้นะเดาเอาสัญญาณที่แกร้องก็คิดว่าให้ไปทางด้านทิศเหนือจะมีที่พักก็บอกว่าทุกคนไปตรงทิศเหนือทางพระจันทร์ขึ้นไปทิศตะวันออก ไปสักครู่หนึ่งปรากฏว่ามีเขาบอวันนั้นมีต้นหญ้ามันตายเหมือนเเดินบนฟูกเจอนิ่มๆมีกระตายตัวหนึ่งสูงประมาณแค่เข่านั่งอยู่เฉยๆพูกพระผู้ชาบ้านก็ล้อมข้าไปล้อมข้าไปล้อมก้าไปจนตั้งขาติดกันพอเข้าไปชิดพว่าตะปบเต่าตะปบกระตายปั๊บก็ตายไม่ได้โดดหายเข้ไปในดินให้บอกพวกคุณที่อันนี้ทำแบบนี้กันะ ถ้าทําแบบนี้จะมีภัยเรามาเที่ยวกันอย่าคิดทำร้ายคนอื่นเขาคนจะมีเมตตาจิต <c oughs> หลังจากนั้นต่อมาก็ปรากฏว่าเดินไปอีกอาตมาเราเดินล่าหลังสองกองพันสองพันวันน้องเขียดเดินล่าหลังแล้วไม่ไหวแล้ว้ข้างก็ตกจีวรก็เปียกคณนะ งูใหญ่เดินข้างหน้าพอถึงก็หยุดถามว่าทำไมหยุดบอกงูใหญ่ปรากฏว่างูใหญ่เอาหางพันต้นไม้ตัวขนาดเสาได้หัวสายไปยส่มาแล้วก็มีงอนเลยเข้าไปยืนใกล้ๆบอกพี่ชายขอบคุณนะมีอะไรผิดไปบ้างก็ขออภยยัยด้วยเพราะคนพวกนี้เขาไม่รู้เรื่องอันตรายก็ไม่มีกับา็ตายเพราะเขาเป็นคนไม่รู้ ต้อพขอะภัยด้วยเพียงเท่านี้ครับปล่อยหางจากต้นไม้ก็เลยหายไปเดินต่อไปอีกครั้งอีกหน่อยหนึ่งก็ปรากฏว่ามีคนสองคนเดินสวนทางมาแกม,มาแกบอกว่าแกเป็นเจ้าหน้าที่ก่อสร้างทีน่นี่สร้างอาคารที่พักเพราะว่าจะอยู่หัวจะ,สะเสด็จแต่อาคารยังไม่เสร็จเวลานี้คนงานว่างคนงานลงไปข้างล่างหมด พระนี่มนไปพักที่ไหนครับก็จบอกว่าหลายคนที่พอหรือก็บอกว่าพอในที่ไ่นคนงานมากก็มีผ้าห่มมากเขาก็แจกผ้าห่มให้ทุกคนก็นอนกันแบบเป็นสุขคิดว่าตอนเช้าเราคนจะลงแต่เช้าค้าขึ้นห้าชั่วโมงข้าลงถ้าเราลงแต่เช้าตรู่ก็ประมาณสองชั่วโมงถึงถ้าคาลงง่าย พอยกินข้าวที่บ้านสีฐานได้ซื้อข้าวเขากินเอเลยบอกเจ้าของบ้านบอกว่าเรื่องอาหารไม่ต้องมันห่วงนะเพราะหลายคนใีกันตั้งสามสิบคนท่านเลี้ยงไม่ได้เจ้าของบ้านบอกไม่เป็นไรครับอาหารคนงานไม่อยู่นี่เยอะพวกนี้ผมจะหุงข้าวให้เอเบอกก็าอย่ากังวลในโยมแก้วก็ยืนยันบอกว่า,นนอา,วา,อวา่อาให้ผมมีโอกาสทําบุญนะครับให้มีโอกาสได้ทําบุญบ้าง ก็เป็นนั้นว่าตกลงเขาจะทำก็ไม่เป็นไรก็นั่งคุยกันไปถึงว่าความเป็นมาขกกเ,เขาพูกรดึงเกก็เล่าภาวะต่างๆเพื่ออาจารย์สำหรับในทราบถ้าเล่าความเป็นมาเขาพูกรดึงว่ามีเสียงศักดิ์สิทธิ์บางทีได้ยินเสียงคล้องบ้างระครังบ้างบางทีได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกันบ้างบางคราวเห็นคนทอผ้าบ้างทำข้าวบ้างอย่างนี้เป็นต้น บางครั้งจะเห็นเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆบางทีเห็นเป็นหมู่บ้านเล็กๆบางทีเห็นแต่คนเจอก็ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของแกแล้วแต่มาพอรุ่งเช้าตอนนี้มาคุยก็คุยกันดึกไปต่างคนต่างตื่นสายเจ้าของบ้านก็ตื่นพร้อมๆกันประมาณโมงเช้า <c oughs> ประมาณโมงเช้าว่าตื่นมาแทนที่เจ้าของบ้านอยู่ข้องข้าวกับมีคนประมาณทั้งห้าสิบคนนํำข้าวปลาอาหารมาพร้อมแต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานุ่งผ้าขาดบ้างตุงมผ้าเก่าบ้างมันชาวบ้านธรรมดาธรรมดานำอาหารมาถวายมีต้มมีแกงเสร็จถามมาโยมโยมมาจากไหนโยมเลยบอกว่อยู่แถวนี้เจ้าค่ะ ให้หันไปถามเจ้าของถิ่นในช่างในช่างบอกบ้านบนนี้ไม่มีครับเขาก็เลยบอกว่าในช่างไม่เห็นเองบ้านที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละยังไม่ไกลทราบว่าท่านมากันนัมากันมากตอนเช้าไม่มีอะไรจะฉันไม่ไม่มีอะไรจะบริโภคกันเลยชวนพวกชาวบ้านนำอาหารมาถวายพระบ้างเลี้ยงคนบ้างต่างคนต่างกินแลอิ่มนนำสำารันเหลือให้เจ้าของบ้านไปเยอะ เมื่อยะถาสพีเสร็จญาติโยมก่อนจะไปก็คุยกันนิดหน่อยแต่ว่าสังเกตแล้วทุกคนไม่กระพริบตาสักคนนั่งตาแข้งทื่อเหมือนกันหมดทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่แต่งตัวแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอ,อยะนี้ก็เข้าใจว่าเป็นเทวดาแน่เป็นนางฟ้ากันแน่ <c oughs> กลุมความว่ามันหลังจากญาติโยมลาไปแล้วก็ลาเจ้าของถิ่งเดินลงทางกลับเดินทางกลับขณะที่เดินทางกลับลงมาก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็ลงถึงเทิงเขาแล้วก็เดินไปที่ร้านอาหารข้างบ้านสีฐานนึ่งอยู่ใกล้ๆเขาไปถึงเวลาห้าโมงพอดีพอดีเจ้าของน้องเสียงข้าบอกท่านกลับแด้วลยไปเห็นกลับกลับแล้วโยม โยมไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาจะซื้อข้าวเองท่านบอกไม่ต้องไม่ต้องผมห่วงไว้แล้วครับทำโยมรู้อย่างไรอาตมมา,จ,าจะลงมาเพราะว่าตอนเช้ามีคนแก่บอกเพราะว่ามีคณะชาวบ้านลานบ้านของแก่นำอาหารไปเลี้ยงแล้วตอนเพลิงทางคณะจะมาที่นี่แล้วก็นำหมูนำเนื้อมาให้ไว้ไว้ทำอาหารถวายพระด้วย ตปาปลายกูไอหมูไอเนื้อต่างๆเนี่มันไม่มีข่าวเจ้าของน้องสีก็สงสัยเหมือนกันว่าทําไมจึงไม่มีข่าวหมูก็มีเนื้อก็มีปลาทูก็มีปลาทูนี่ความจริงมันเหม็นข่าวมากแต่ปลาทูตั้นตัวใหญ่ๆแต่ไม่มีข่าวเขาก็ทําอาหารไม่เสร็จเพราเราก็เข้าที่กินกันตามเดิม เมื่อกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เล่าความเป็นมาว่าขึ้นไปข้างบนนะ่ะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้างเออไปเจอะก,กระต่ายข้าวโพดนี่จะจับจก,กระต่ายเมื่อพ้นจะเขยกระต่ายก็ปรากฏมีเต่าไม่ไหวขอโทษพ่นเขยกระต่ายก็ปรากฏเจองูใหญ่เจ้าของสีชี้ถัยก็บอกว่าข้างบนมีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ความจริงทางพุทธวายสัตย อาตมาไปนั่งดูในสถานที่นั่นว่าภูเขาภูกระดึงนี้ทีแรกทีเดียวอยู่ใต้ทะเลเล็กพอมีรอยขราบน้ํารอยขราบน้ำเด่นปรากฏชัดสีขาวก็ก็มีหอยหอย,หอยเล็กเกาะอ,อยู่แน่นแสดงว่าสมัยก่อนในดินแดนแห่งนั้นมิดเป็นทะเลแลวโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ ลูกเป็นระเบียบต้นไมส้สีเขียวก็เขียวแดงก็แดงเหลืองก็เหลืองเป็นตับเหมือนกับใครไปปลูกไว้แสดงว่าเป็นดินแดนที่มีคนมีบ้านมีเมืองอยู่เฉพาะบริเวณที่เตียนแล้วนะพันไร่เสร็จเป็นพื้นที่ราบถ้าเทินพื้น,พนที่เป็นป่ามากกว่านมากโคก็ดึงนี่เป็นดินแดนน่าเที่ยวถ้าขึ้นง่ายนะแต่ว่าอาจ,จะมาไปตอนหลังเสร็จ ให้ขึ้นไปสองร้อยเมตรที่มีฐานกว้างมาเืนกว้างมีที่ราบว่ามีต้นอะไรอะต้นมะขามป้อมไปเข้าหลังนี้มะขามป้อมกต้นก็ไม่มีจะมีรอยตัดก็ไม่มีรอยต้นไม้ก็ตามเดิมไอ้ต้นไม้ต่างๆสมัยนั้นมันเป็นมะขามป้อมยังจำภาพได้แต่ไปตอนหลังนี้ไม่ใช่มะขามป้อมเธอแล้ว กล้วยดอกกล้วยไม้ที่มีดอกสวสวยก็ไม่มีไม่กลายไปยังไงกันไทสาบหารกันเวลาไม่กี่ปีนักถ้าจะใช้เวลาปลูกก็ปลูกไม่ทันถ้าต้นมันใหญ่กรวมความว่าตางกันไปคราวนั้นก็มีความรู้สึกว่าดินแดนแห่งนี้เราเคยมาในสมัยที่เป็นทุด,ดงแต่ไม่เคยขึ้นทางชันขึ้นทางด้านทิศตะวันตก พอที่ตัวันตกมันเป็นที่ลาดค่อยๆขึ้นมาก็มีป่าชัดค่อยๆเดินขึ้นมาปรากฏไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นเขาที่ว่าเป็นเดินขึ้นมาเดินมาทีละน้อยแต่น้อยแต่น้อยมันค่อยๆสูงขึ้นที้คนที่เขาไม่ขึ้นทางนั้นเพราะทางมันยาวมากต้องใช้เวลาเป็นวันหนึ่งวันนี้เดินไม่ตลอดทางแน่เวลานั้นก็เป็นป่าเสือช่างก็มาก มีทั้งเสือช่างเวลานี้ช่างก็ยังมีอยู่ก็องความว่าการไปเทีย่ยวภูกระดึงเขานั้นก็มีความรู้ว่าที่นั่นเป็นถิ่นศักดิ์สิทธิ์จริงถ้าไปดินแดนที่พระที่มีความอาศจย์เคยมีความอัจจันทร์อยู่พระที่มีความอาัจจรรย์นอกจากอาจารย์สรมรัตนและบรรดาท่านพุทธร,ริชัตจะมีญาติโยมล่ฟังว่ามีพระองค์หนึ่ง ท่านไปอยู่ที่เชิงเขาแล้ววันหนึ่งก็ต่างคนต่างนักจะบอกว่าจะไปที่อำเภอหลบเก่าและญาโยมก็มีรถสองแถวพอวันรุ่งขึ้นก็ไปนมิมมต์ท่าน,ข,นขึ้นรถเวลานั้นท่านกำลังบ,บินาบาบ ท่านก็บอกว่าโยมไปก่อนเถอะเวลานี้อัตบากำลังมีบิณฑบาตอยู่ถ้าอัตมาเขาสายญาติโยมก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันผมรอท่านดีกว่าผมมีรถถ้าบอกไม่ต้องคอยอัตมารู้ทางลัดเป็นนะว่านาที่สุดญาติโยมก็ต้องไปขอเพราะท่านให้ไปก่อนถ้าบอกตะรู้ทางลัดเมื่อพระยังไม่กลับจกบินฑบาท โยก็ออก,ออกออกรถมาอลงลงเอาเบอรลมสักลมเก่าแต่ว่าพอถึงที่วัดที่นัดกันไว้ไม่ไปวัดไหนก็ปรากฏว่าญาติโยมไปถึงที่หลังเพ่านั้นไปนั่งที่นาอาสงแล้วญาติโยมก็ไปหาถามท่านมาอย,ย่างไงครับในทางมังใครก็เลยบอกว่า,วาอาตมาบอกแล้วอาตมารู้ทางลัดนี่แหละบรรดาท่านพุทธวิสัช <Okay. S 1> ให้ทางลัดของท่านก็คือหอกะ นี่พระที่ทรงอภิญญาสมาบัติเวลานี้ยังมีอยู่บรรดาท่านพู้บริษัททั้งหลายบางคนก็ว่าอาตมาในเก่งกาจแต่ก็ยังไม่ใช่พระที่เก่งอัตมาเวลานี้มีเยอะมีอยู่มากแต่พระที่รู้จักทางรัดเวลานี้ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าไม่ทราบไปอยู่วัดไหนแต่ท่าอาจารย์สมรานน์ก็ยังไม่ตาย แล้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันพ่อะอะไรไหมเพราะท่านไม่ยอมให้บอกถ้าไปบอกเข้าท่านำคาญถ้าบอกท่านำคาญคนถ้าคนนี้ไปหาท่านโดยมากจะไม่ไปหาความดีมันจะไปหาหวยก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเราไม่รู้จักคนนั้นเลยดีกว่าอยู่เป็นลุงตาธรรมดาธรรมดามีความสุข,ขมาก ก็เป็นว่าก็บอกกันไม่ได้ว่าทั้งสององค์ังนี่ย,ยังมีชีวิตอยู่หลังจากนี้ต่อไปหรือเวลาประมาณสี่นาทีก็คุยกันว่าความจริงบรรภูก็ระดึงทำไมจึงมีคนคนนี้ไม่ปรากฏตัวนี่คนประเภทนี้ชาวบ้านเขาเรียกพวกรับแลคำมารับแลเี่มายวา่าแลไม่เห็นถ้าเขาต้องการให้เห็นเราก็เห็น เขาไม่ต้องการให้เห็นเราก็ไม่เห็นบางครั้งที่เจ้าหน้าที่ที่นั่นบอกว่าบางครั้งมีหมู่บ้านใหญ่ทางไกละมีเด็กมีเล็กมากมีคนเยอะเสียงเจียวเจ้าคือเรามีสวนดอกไม้มีสวนลูกไม้มีผลไม้ต่างๆมากมายมีอยู่เป็นวันๆบางทีก็มีอยู่ถึงเจ็ดวันก็มีเคยคุยกันแต่อยู่ๆบ้านนึงหลายแล้วนั่นก็หายไป เวลาที่มีบ้านที่ไรก็ปปลกฏมีคนทอหกทุกทีเห็นคนทอหกเห็นคนเย็บจักเห็นคนเย็บเสื้อผ้าี่มือมีเครื่องมือพร้อมแต่ว่าทุกคนไม่มีใครไปหาปลาหาเนื้อกินแต่ผลไม้เท่าที่กินห้เห็นนะเขาบอกเขาไม่กินปลากินเนื้อกันเขากินแต่ผลไม้ แล้วยออยู่มาบ้านก็หายไปหมดบ้านก็หายสนก็หายคนก็หายอย่างนี้เคืเมืองรับแล่ฉะนั้นที่อาจารย์สำรันท่านอยู่ที่นั่นอาตมาก็มีความรู้สึกว่าชาวรับแลพวกนี้ต้องใส่บาตรให้ชาวรับแลเป็นใครก็ตอบได้ว่าชาวรับแล่คือภูมิเทวดากับลูกเทวดา นอกจากนั้นพระที่มีความดีขนาดนั้นพระอ,อากาศเทติวดาก็ทําบุญอากาศเทติวดาที่ต้องการความดีก็มีมากเขาก็ทําบุญกับพระที่มีความดีเจว่าอาจารย์สําราญิท่านอยู่ตั้งสามปีทางขึ้นไปทั้งห้าห้าชั่วโมงคนเดินเก่งนะห้าชั่วโมง นี่มีบางคราวเคยถามคนว่าเคยทาอาหารไปถวายไม่บอกเคยบางครั้งบางคราวนานๆครั้งเดินไปสักครั้งบ้างถ้าก็บวกถามว่าเขาสารไม่ให้ทานไหมบอกเคยนําไปให้แต่ถ้าไม่ยอมรับถ้านําเข้าสุกไปถวายท่านไปได้แต่ต้องไปแต่ตอนดึกถ้าไปตอนเช้าก็ถึงเลยเที่ยงเพราะเดินไปห้าชั่วโมงครึง่งถ้าเดินจากที่นั่นไปกี่กิโลเมตร ก็เลยเที่ยงท่านไม่ยอมรับผัญญนโษย์เดียวก็ต้องไปกับท่านแต่ตอนดึกพระองความว่าอาจารย์สํารันท่านกินอะไรเขาอยู่ได้ยังไงก็ต้องตอบว่าอาจารย์สํารันเป็นพระที่บรรดาบุคคลหลายคิดว่าพระประเภทนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนั่นคือพระอรารหันต์นาตะมาคิดเอาอย่างนี้นะ แล้พระที่ว่าเดินรู้จักทางไรก็เช่นเดียวกันเท่าน,นี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นพระอรหันต์ที่ทรงปัญญาสมาบัติอรบ,บันรรดาท่านพุทธบริษัทเฮ้ยไล่สามสิบนาทีก็ขอลาก่อพระเขาไม่ใช่สามสิบนาทีสามสิบปีนาทีนะเขานะขอลาก่นเขาความสงสารพิพัฒนามงคลสม,มุมนพลผลย่งมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิชนร,รับพระวก็อ่านทุกท่านสวัสดี